หมวดที่หนึ่งขานตำแหน่ง หนึ่งผู้ขับหมวดเป็นเล็ก
สองผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง
สามผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สอง
สี่ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สาม
ห้าผู้บังคับหมู่ปืนกล
สวัสดีกำลังพลผู้หมู่เป็นเล็กผู้หมู่เป็นกลทุกนาย กับผมร้อยโท Jitti Preesing ผู้หมวดเป็นเล็กที่หนึ่งกองร้อยผู้เบาที่หนึ่ง วันนี้จะไม่ให้คำสั่งด้วยการหมวดเป็นเล็กในการตั้งรับขอให้ผู้หมู่ทุกท่าน ตั้งใจฟังด้วย สถานการณ์ของเรา ข้อที่หนึ่งกำลังฝ่ายข้าศึก ข้าศึกเป็นกำลังกองเคลื่อนที่เร็วที่สิบห้า มีกำลังหนึ่งต่อร้อย กำลังอยู่หน่วยเพื่อเตรียมการปฏิบัติบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสามเจ็ดแปดห้าศูนย์ บริเวณด้านนี้ สิ่งบอกเหตุข้าศึกมีขวัญดี คาดว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการเข้าตีในแนวตั้งรับของฝ่ายเราในไม่ช้านี่คือแนวตั้งรับของเรา ในส่วนของกำลังฝ่ายเรา กองร้อยอาวุธเบาที่สองตั้งรับใน ยี่สิบแปด สิบหก ศูนย์ศูนย์ พคหกสี่ตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ สามสามศูนย์ แปดหนึ่งสอง ถึงพิกัด คิว อาร์ สามห้าแปด แปดสามหก หมวดที่สองตั้งรับใน ยี่สิบแปด สิบหก ศูนย์ศูนย์ พคหกสี่ทางด้านซ้ายของกองร้อย ในด้านนี้ หมวดเป็นที่สามเป็นหมวดหนุน ตั้งรับใน ยี่สิบแปด สิบหก ศูนย์ศูนย์ พคหกสี่ จากพิกัด คิว อาร์ สามสี่หก แปดศูนย์ห้า ถึงพิกัด คิว อาร์ สามหกหนึ่ง แปดเจ็ดเก้า ในส่วนของหมวดโคหกสิบ จะเป็นการช่วยส่วนรวมตั้งยิงในพื้นที่ของหมวดหนุนในพิกัด คิว อาร์ สามห้าห้า แปดหนึ่งศูนย์ หน่วยแยกและหน่วยสมทบของเราไม่มี ในด้านของภารกิจ หมวดที่หนึ่งของเราตั้งรับใน ยี่สิบแปด หก ศูนย์ศูนย์ พคหกสี่ จากพิกัด คิว อาร์ สามสี่ห้า แปดสองเจ็ด ถึงพิกัด คิว อาร์ สามห้าแปด แปดสามหก เพื่อยับยั้งผลักดันต้านทานและทำลายกองกำลังติดอาวุธไม่ให้ผ่านเข้ามาในแนวตั้งรับของฝ่ายเราได้ ในส่วนการปฏิบัติ แนวความคิดในการปฏิบัติเจตนารมณ์ผู้บัญชาต้องการใช้อำนาจการยิงและประสิทธิภาพของการลาดตระเวนป้องกัน ในการขับไล่และทำลายกองกำลังส่วนนี้ให้ออกนอกพื้นที่ของฝ่ายเราโดยมีกลยุทธ์หมวดปืนเล็กทำการตั้งรับโดยวางกำลังสามหมู่ปืนเล็กในลักษณะสามหมู่ปืนเล็กเคียงกัน เรียงกันจากซ้ายไปขวา หมู่ไปที่หนึ่ง สอง และสามตามลำดับ หมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนที่สาม คือด้านนี้ ในส่วนการยิงลำดับความเร่งด่วนในการมอบให้ผู้หมู่ปืนกลที่หนึ่ง สอง สามตามลำดับ หมู่ไปที่หนึ่ง
ครับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งครับ
หมู่เลขหนึ่งจะวางกำลังตั้งรับบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสี่หก แปดสองเจ็ด ถึงพิกัด คิว อาร์ สามสี่เก้า แปดสองเก้า
ครับทราบครับ
หมู่ที่สอง
ครับหมู่ปืนเล็กที่สองครับ
วางกำลังตั้งรับจากพิกัด คิว อาร์ สามสี่เก้า แปดสองเก้า ถึงพิกัด คิว อาร์ สามห้าสาม แปดสามสาม
ครับทราบครับ
หมู่ที่สาม
ครับหมู่ปืนเล็กที่สามครับ
วางกำลังตั้งรับที่ คิว อาร์ สามห้าสาม แปดสามสาม ถึงพิกัด คิว อาร์ สามห้าแปด แปดสามหก
ครับ
หมู่เป็นกล
ครับหมู่มงคลครับ
หมู่เป็นกลตั้งอยู่ในพื้นที่ของหมู่เป็นที่สามบริพิกัด คิว อาร์ สามห้าแปดแปดสามหก เครื่องยิงจรวดต่อสู้ถังตั้งยิงข้างต้นเป็นพิกัด คิว อาร์ สามสี่หกแปดสองเจ็ดทุกนายมองตรงนี้นี่คือคจรท
ครับ ครับ
ทราบครับ
ครับ
คำแนะนำในการประสานทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกในเวลา ยี่สิบแปด สิบหก ศูนย์ พค หกสี่ ลำดับความเร่งด่วนของงานในการตั้งรับ หมู่เล็กจัดส่วนรับป้องกันเฉาะหมู่ปืนละหนึ่งแห่งจากขอบหน้าพื้นที่การรบระยะยิงหวังผลของปืนเล็ก ข้อที่สองนำอาวุธเข้าที่ตั้งยิงและมอบเขตการยิง ให้กับกำลังพลของหมู่ตัวเอง ข้อที่สามถากขาถากฐานพื้นที่การยิง ตรวจการเพื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่อาจเกิดขึ้นได้ สี่ พางอาวุธยุทโธปกรณ์ให้เรียบร้อย ห้า จัดทำแผนระยะและแผนการยิงของหมู่ หก ดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคงและแข็งแรงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ที่สำคัญที่สุดรายงานทันทีเมื่อพบเห็นข้าศึกในพื้นที่การรบ คำสั่งยุทธการข้อที่สี่การช่วยรบ การส่งกำลังเราจะรับทานอาหารปฏิบัติตามรบจของหน่วย ตำบลจ่ายอาหารของกองร้อยอยู่ในพิกัด คิว อาร์ สามห้าสามแปดศูนย์เจ็ด นี่คือตำบลจ่ายอาหาร ส่วนตำบลจ่ายอาหารของกองร้อยอยู่ในพิกัด คิว อาร์ สามห้าสามแปดศูนย์เจ็ด และเช่นเดียวกันตำบลจ่ายกระสุนจะอยู่ข้างๆอยู่ในพิกัด คิว อาร์ สามห้าสี่แปดศูนย์เจ็ด ในส่วนของการส่งกลับทางสายแพทย์ที่โรงพยาบาลของกองร้อยอยู่พิกัด คิว อาร์ สามห้าสี่แปดศูนย์เจ็ด การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาของกองร้อยอยู่พิกัด คิว อาร์ สามห้าสี่แปดศูนย์เจ็ด ในขณะนี้ ที่ตรวจการหมวดอยู่พิกัด สามห้าห้าแปดสองเจ็ด คือตกหมวด และในระหว่างการตั้งรับหากผู้หมวดไม่อยู่หรือไม่สามารถควบคุมผู้บัญชาผู้บัญชาหมวดได้ขอมอบการบัญชาให้กับรองผู้หมวดผู้หมู่กลผู้เป็นเพียงที่หนึ่ง สอง สามปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ ในส่วนการสื่อสารนปสฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ สัญญาณฉุกเฉินใช้นกหวีดยาวหนึ่งครั้งเลิกฉุกเฉินใช้นกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณยิงฉากป้องกันครั้งสุดท้ายใช้พลุ สีแดงหนึ่งช่อ สัญญาณหยุดยิงใช้พลุสีเขียวหนึ่งช่อ สัญญาณบอกฝ่าย ผ้าขาวผูกต้นแขนซ้ายสัญญาณผ่านตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สิบแปด ศูนย์ ถาม ถึง ยี่สิบแปด สิบแปด ศูนย์ หกสี่ ถามวิหารแดงตอบพรหมนี มีใครสงสัยอะไรหรือไม่ ต่อไปพวกหมวด จะแบ็กบีฟกับพวกเรา ผู้หมู่เป็นที่หนึ่ง
ครับ
สัญญาณผ่านถามอะไรตอบอะไร
สัญญาณผ่านถามวิหารแดงตอบผมมณีครับ
ถูกต้องผู้เป็นคน
ครับ
วางตัวที่พิกัดใด
ครับหมู่ปืนกลวางตัวเคียงหมู่ปืนเล็กที่สามพิกัด คิว อาร์ สามห้าแปดแปดสามหกครับ
ผู้หมู่เป็นที่สอง
ครับ
สัญญาณบอกฝ่ายคือ
สัญญาณบอกฝ่ายผ้าขาวผูกแขนซ้ายครับ
หากไม่มีใครสงสัยขณะนี้เวลา สิบสี่สามสิบ ให้ทุกส่วนแยกปฏิบัติตามภารกิจได้เชิญ
ครับ
ครับทราบครับ
ครับ